มันมีโรคภัยอะไรที่เป็นแล้วทำให้จู๋หดไหมคะคุณหมอ?
โรคภัยไข้เจ็บที่ทำให้จูหดนั้นนะคะ ก็อาจจะมีบ้างเช่นว่ามีพังผืด
อืม
ส่วนใหญ่จะโค้งมากกว่านะคะ
อ๋อ ๆค่ะๆ
ก็จะมีพังผืดด้านข้างของจูนะคะ ทั่วทั่วไปอยู่ดีจูหดไปเลย อันนี้ก็อาจจะไม่มีนะ
<chuckles>
นอกจากขาดฮอร์โมนนะคะ ขาดฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนอย่าง อย่างมากก็อาจจะทำให้ อ่า มันหดเล็กลงในขณะที่กำลังสร้างนะคะ
ค่ะ
หมายถึงเด็กผู้ชายนะคะ
ค่ะ
บาง บางโรคก็จะมีจูมีขนาดเล็กนะคะ เกี่ยวข้องกับโครโมโซมผิดปกติอะไรเงี้ยนะคะ แต่ถ้ามันสร้างมาแล้วก็มักจะคงขนาดไว้นะคะ ไม่หดลง นอกจากขาดอาหารอย่างรุนแรงหรืออะไรประเภทนี้นะคะ
แล้วถ้าอายุเยอะขึ้นเรื่อย ๆ เนี่ย จากที่มันเคยผงาด หรือว่ามันเคยไซซ์เท่าเนี้ย พออายุมันเริ่มขึ้น มากขึ้น ๆ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ มันหดไหมคะคุณหมอ หดตามอายุที่เพิ่มขึ้นไหม?
จริงๆก็คือ
ค่ะ
มัน มันไม่ค่อยหดถ้าขนาดไม่แข็งตัว แต่การแข็งตัวของมันมันอาจจะดูหดลงเพราะว่ามันไม่แข็งตัวเต็มที่
อ๋อ
ก็เราจะมีคำถามจากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเสมอว่า
<chuckles>
ทำไมไม่แข็งตัวเต็มที่เมื่ออายุมากขึ้นนะคะ ดังนั้นบางคนบ่นว่าจูตัวเองหดเนี่ยเพราะว่ามันไม่แข็งตัวเต็มที่ แต่อาจจะเปลี่ยนแปลงถ้ามีเส้นเลือดหด สาเหตุหนึ่งที่เส้นเลือดหดคือการสูบบุหรี่นะคะ
อ๋อ อืม
อันนี้การสูบบุหรี่ก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่สังคมไทยรณรงค์นะคะ เพราะว่านอกจากเกิดโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็อาจจะเกิดขนาดของไอเพศหดด้วย และปัจจุบันก็บุหรี่ไฟฟ้าก็เป็นเรื่องที่โอ้โหกังวลใจมากเพราะเด็กๆเอาไปสูบนะคะ
อ๋อ
ดังนั้นก็เรื่องของบุหรี่เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ถ้าไม่จำเป็นก็อย่ายุ่งเกี่ยวจะดีนะคะ เพราะว่า
อืม
เส้นเลือดจะทำให้เส้นเลือดหดได้นะคะ
หัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร